สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง fituproducts นะคะสำหรับวิดีโอนี้ค่ะ เราจะมาดูกันสาเหตุที่บัญชี Payoneer ของคุณถูกปิดตัวลงนะคะ เพราะอะไรกันนะ เราก็จะมาดูกันทีละข้อเลยนะคะ เขาบอกว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่ได้ไปแบบว่าไป active อะคือบัญชีเรามันไม่ active เลยในในช่วง หก เดือนหรือมากกว่า หก เดือนเนี่ย อาจจะแบบไม่มีการทำธุรกรรม ไม่เปิดเข้าไปทำอะไรเลยอย่างเงี้ยค่ะ ปล่อยทิ้งไว้ก็เป็นไปได้ว่าเขาอาจจะแบบปิดตัวเราเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วโดยเฉพาะเนี่ยเหมือนประมาณว่า ไม่มีเงินเลยอะค่ะในในบัญชีใน balance ในยอดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม ก็อาจจะปิดตัวลง เขาอาจจะรู้สึกว่า เอ้ย เราคงไม่ได้ใช้แล้วมั้งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ซึ่งอันเนี้ยเขาบอกว่า เอ่อ ทางระบบอะเขาไม่สามารถที่จะดำเนินการหรือให้บริการนะคะ กับคนที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ที่จริงตรงเนี้ย เอ่อ ก่อนที่เราจะมาสมัครเนาะ มันจะต้องมีการส่งเอกสารบางอย่างนะคะ ที่เขาอาจจะ reject หรือปฏิเสธเราตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว ก็คือจริงๆอ่ะคนที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ก็ไม่ควรที่จะผ่านเข้ามามีบัญชีอยู่แล้วแหละ แต่มันอาจจะมีการเล็ดลอดหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้ว เอ่อ เขาไปทำการตรวจสอบทีหลังนะคะ จนพบเจอข้อมูลก็อาจจะปิดตัวลงประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็บางคนเนาะ บางคนอาจจะมาจากประเทศที่มีข้อจำกัดบางอย่างนะคะ หรืออยู่ในโหมดที่เขาต้องเข้มงวดอะไรแบบนี้ค่ะ ก็อาจจะทำให้ต้องปิดตัวลง อันเนี้ยคือมันก็อาจจะเป็นนโยบายบางอย่างเนาะ ที่อาจจะเกี่ยวข้องกับนโยบายระหว่างประเทศการเมืองหรือว่าอะไรก็ตามอ่ะ ที่ก็ต้องพิจารณาเป็นเคสเคสหรือเป็นกรณีไปนะคะ อันนี้เขาบอกว่าพยายามที่จะลงทะเบียนอีก แล้วอาจจะให้ข้อมูลที่มันไม่สอดคล้องกัน ก็คือเขาอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะ คนนี้มันดูแปลกๆนะ เป็นมิจฉาชีพหรือเปล่า หรือว่าจะทำอะไรที่ดูผิดแปลก อาจจะมาแฮ็กบัญชีหรือเปล่า หรือมีจุดประสงค์ที่ไม่ดีนะคะ เขาก็อาจจะรีบปิดตัวไปซะก่อนนะ จะได้ไม่มีปัญหาเกิดขึ้น ซึ่งบางทีเราอาจจะบริสุทธิ์ใจ แต่เราอาจจะลืมข้อมูลบางอย่าง หรืออะไรก็ตามอะค่ะ เขาก็ต้องปิดตัวลงไปก่อนเนาะ เพื่อป้องกันปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นได้เป็นต้น ทีนี้นะคะ ก็อย่างเช่นเขาบอกว่า อย่างชื่อสกุลนะคะ ชื่อจริงนามสกุล แล้วก็บัตรประชาชนอะไรอย่างเงี้ย อาจจะไม่แมทกันนะ เวลาแบบไปตรวจสอบแล้วอย่างเงี้ยนะคะ เอกสารมันไม่ไม่สอดคล้องกันนะคะ แล้วก็อันนี้อย่างเช่นข้อมูลของบริษัทนะคะ ก็เนี่ยข้อมูลของบริษัท ต่างๆเนาะองค์กรนู่นนี่นั่นที่อาจจะมีการยืนยันบางอย่าง นะคะ ไม่แมทช์กัน เพราะนั้นมันควรจะสอดคล้องกันนะคะ ที่อยู่ เนี่ยค่ะ ก็ควรจะเป็นที่อยู่ที่อาศัยอยู่นะคะ แล้วก็ข้อมูลบางอย่างนะคะที่ทำการลงทะเบียนเนี่ยไม่สามารถที่จะยืนยันได้โดย WISE นะคะ เพราะมันไม่ไม่สอดคล้องกันอะไรแบบนี้นะคะ ประมาณนี้ นี่ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆ ถัดไปนะคะ ก็เขาบอกว่าคือมีบัญชีอยู่แล้ว เนี่ยค่ะ มีบัญชี Payoneer ที่ได้รับการยืนยันอยู่แล้ว นะคะ เหมือนหรือได้สมัครไว้แล้ว มีการสมัครไว้แล้ว แต่อาจจะ ไม่สมบูรณ์นะคะ เหมือนกับว่าไม่ผ่านกระบวนการบางอย่างอะไม่ได้รับการ approve หรือว่าอนุมัติ อะไรประมาณนี้ แล้วก็อาจจะทำให้ เขาไม่สามารถที่จะยอมรับบัญชีได้ทั้งสองบัญชี สมมุติว่าเคยสมัครไว้แล้วมันแบบ เขาเรียกว่าคาราคาซังค้างค้างไม่ได้รับการอนุมัตินะคะ ก็อาจจะทำให้แบบ บัญชีนั้นมันไม่สมบูรณ์ แล้วก็เลยอ่ะโอเคไหนลองสมัครใหม่ มันก็เลยทำให้เขาไม่สามารถที่จะ ยอมรับเราได้ทั้งสองบัญชีเลย ก็อาจจะลบเลยทั้งหมดก็ได้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือในเรื่องของความปลอดภัยเนาะ ในเรื่องของความปลอดภัยต่างๆที่ อันนี้จะเป็นข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ก็เดี๋ยวอาจจะแทรกลิงก์ไว้ให้ใต้วิดีโอนี้เพิ่มเติมนะคะ ซึ่งมันเป็นประเด็นในเรื่องของความปลอดภัยนะคะ บางอย่างที่เขาอาจจะพิจารณาเป็นกรณีไปแล้วก็ พบว่าต้องปิดตัวก่อนแหละอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่าแล้วก็ข้อสุดท้ายเนาะเขาบอกว่า เอ่อตัวคุณเนาะแล้วก็กิจกรรมในบัญชีเนี่ยมันดูมันอาจจะ ไปขัดนะคะไปขัดหรือมันไม่ค่อยสอดคล้องหรืออะไรต่างๆนะต่อ นโยบายของเขาอะค่ะ ต่อเงื่อนไขและนโยบายของเขานะคะประมาณนี้ ซึ่ง อันนี้ค่ะเขาบอกว่ากรณีนี้ก็จะไม่สามารถเปิดบัญชีหรือว่า ให้ลงทะเบียนใหม่ได้อะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นอันนี้มันก็จะเป็นนโยบายนะคะกฎเกณฑ์อะไรต่างๆของ Payoneer เขา ซึ่งถ้าไปขัดในส่วนต่างๆเหล่านี้ก็ บางทีเราก็อาจจะไม่รู้นะคะในบางเงื่อนไขในบางนโยบายเราอาจจะไม่ทราบ แต่โดยทั่วไปนะคะ ถ้าเกิดเราใช้หรือเรามีจุดประสงค์ในการใช้หรือสมัครหรือทำบางอย่างที่มันแบบ เอ่อปกติ ทั่วไปอะค่ะนะคะอืมมันก็ไม่มีปัญหาอะไรหรอกค่ะนะคะ เพราะนั้นคุณจะเห็นแล้วว่าสาเหตุต่างๆเนี่ยนะคะ ก็ลองพิจารณาดูค่ะว่าคุณเข้าข่ายกรณีไหนหรือเปล่านะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากๆที่รับชม ฝากติดตามวิดีโอใหม่ๆด้วยค่ะ